สวัสดีครับสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคยกลับมาอีกครั้งกับความรู้สึกหลังดูจบใน EP ที่ 1 กลับมาอีกครั้งกันในครั้งนี้นะฮะเรามาในแนว mystery ลึกลับผจญภัย adventure กันนะฮะจะเป็นยังไงนั้นก็เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองเรื่องที่ผมจะเอามาพูดคุยกันกับความรู้สึกหลังดูจบในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นอะไรกัน สำหรับเรื่องแรกนะฮะก็คือเรื่อง Shadow House นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของคุณหนูตระกูล Shadow นะฮะซึ่งมีตัวตุ๊กตานะฮะเป็นตัวแทนของบุคลิกและใบหน้าของเธอนะฮะเรื่องราวสุด mystery ลึกลับเนี่ยจะเป็นยังไงก็เราก็มารอฟังจากความรู้สึกของผมหลังดูจบได้เลยนะฮะ กับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ทั้งชาวอนิเมะหลายๆคนหรือว่าชาวอ่านมังงะหรือว่าแม้แต่นักรีวิวเองเนี่ยก็ชื่นชอบกันอย่างมากกับ Fumetsu no Anata e นะฮะหรือว่าแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์นะฮะสามารถดูได้ทาง Ani-One เลยนะฮะพอดีว่าผมเพิ่งไปดูเนี่ย Ani-One แล้วตอนแรกผมกะจะดูซับไงแล้วตอนแรกมันไม่มีซับไทยใช่ป่ะแต่พอแบบผ่านไปสักวันหนึ่งก็กลับมาดูใหม่ปรากฏว่ามีซับไทยผมก็เลยจัดเลยดีกว่านะก็ประมาณนั้น เอาเป็นว่าถ้าผมเนี่ยรู้สึกยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงได้ hype กับเรื่องนี้และมีคนที่บอกว่าเรื่องเนี้ยอาจจะครองกระแสในซีซั่นนี้ละมั้งนะก็ต้องรอฟังดูกันนะว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย Well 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 เปิดมาเรื่องแรกกันก่อนเลยกับ Shadow House นะฮะหรือว่าบ้านมืดหรือว่าบ้านตระกูล Shadow ของเรานั่นเองบอกได้เลยว่าตอนผมดูครั้งแรกเนี่ยผมผิดคาดมากนะตอนแรกผมนึกว่าเรื่องเนี่ยจะออกมาเป็นแนว Mystery ลึกลับแนว Survival Adventure ในบ้านมืดแบบตระกูล Shadow ไล่ฆ่าคนอะไรประมาณนี้แต่จริงๆกลับไม่ใช่เลยนะฮะกลับกลายเป็นว่ามันตรงกันข้ามกับตอนที่ผมคิดในตอนแรกกลายเป็นเรื่องราวเรื่องนี้จากตอนแรกเราคิดว่าเป็นแนว Horror Mystery แต่มันกลับกลายเป็นแนวบ้าน Shadow น่ารักสดใสไปเฉยเลยทั้งที่เพลงกับโทนการกำกับออกมาเป็นแนว dark ก็น่าจะแปลกดีนะแต่น้องเคสกับน้องตุ๊กตาของเราเนี่ยก็ถือว่าน่ารักใช้ได้ก็ให้อภัยไปแล้วกันเหมือนว่าความลับในตอนแรกเนี่ยน่าจะเป็นการปูเรื่องราวของตระกูล Shadow นะที่เขาแบบว่าเป็นตระกูลที่จะต้องใช้ตุ๊กตาเป็นตัวแทนในการสื่อสารความรู้สึกอารมณ์ใบหน้าสีหน้าท่าทางบุคลิกภาพต่างๆนานาซึ่งเป็นตัวแทนของคุณหนูในตระกูล Shadow นะฮะซึ่งในคนของตระกูล Shadow แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีตุ๊กตาเป็นของตัวเองนะเพื่อที่จะให้เขาได้เห็นใบหน้าของตัวเองเนี่ยว่าเวลายิ้มเป็นยังไงเวลาเศร้าเป็นยังไงเวลาโกรธเป็นยังไงหรือว่าเวลามีความสุขเนี่ยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งในตอนแรกมันก็จะออกแนวเป็นแบบประมาณว่าเปิดเรื่องราวความลับแบบเป็นแนวแบบ mystery ลึกลับแบบปกติเลยนะฮะก็ไม่ได้แบบเป็นแนว mystery ที่แบบว่าเราแบบโหจะตามลุ้นเหมือนกับทุกตอนเหมือนกับ Promised Neverland ในภาคที่ 1 หรือว่าเป็นแบบแนวความลับแบบโรคุโนะยูชาที่แบบว่าจะต้องคอยตามจับคนอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะสำหรับตอนแรกของ Shadow House เนี่ยก็จะมีแบบคนที่เป็นตัวตายตัวแทนในตระกูล Shadow ด้วย แล้วก็การเปิดตอนแรกของ Shadow House เนี่ยนับว่าน่าสนใจนะฮะ แต่สิ่งที่มันอาจจะเสียหน่อยคือเรื่องราวของ Shadow House เนี่ยมันอาจจะดูแบบธรรมดานะฮะไม่ได้แบบว่าไฮหรือว่ารู้สึกโอเคอะไรขนาดนั้นอย่างที่หลายๆคนพูดมานะตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พอตอนดูไปตอนแรกก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆมันก็เป็นแนวแบบมิส t ต r รี่ทั่วไปเดี๋ยวก็ไปตามสืบความลับนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็มีการเฉลยปมนู่นนี่นั่นออกมาต่างๆนานาว่าหนูชาโดเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตัวตุ๊กตาเป็นตัวแทนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งการเล่าบรรยากาศบางส่วนมันก็ดูแบบ sound ประกอบมันก็ดูเงียบๆเกินไปจนบางทีรู้สึก โทนบางอย่างเราอธิบายไม่ถูกว่าไอ้โทนตรงเนี้ยมันสื่อสารถึงอะไรอะไรบ้างอะไรประมาณนั้น แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ใช้ได้นะก็พอดูได้ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า ก็ยังเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะยังมีเรื่องราวการเสียในการเล่าโทนบางอย่างของเรื่องไปนะ ก็อย่างแบบบางทีโทนมืดแต่กลับเล่าแบบในโทนสว่างอะไรเงี้ยมันก็แปลกๆใช่ปะล่ะแต่บางทีโทนมืดก็แบบว่าค่อนข้างมืดจริงๆก็แอบดูยากบ้างในบางส่วน แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าปูได้ลึกลับดีนะฮะก็ยังคงดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับตอนแรกก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรมากก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันกับตัวของ Shadow House ใน EP ที่ 1 Oh my god หลายคนเนี่ยคงพูดคำนี้กันเยอะแยะมากเลยโดยเฉพาะนักรีวิวใน MAL เนี่ยผมได้ยินคำนี้บ่อยมาก Oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ย กับ Fumetsu no Anata e นะฮะสามารถดูได้ทาง Ani-One นะฮะพอดีว่าไปเจอซับไทยมาก็เลยไปนั่งดูเฉยๆแหละไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ปรากฏว่า โอ้โห มันมาเมื่อประจำซีซั่นสปริงจริงๆกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้แล้วด้วยความ hype ของเรื่องนี้ที่แบบว่าเปิดกระแสใน MAL แบบประมาณว่า 8.66 คะแนนอะเปิดมาครั้งแรกได้คะแนนสูงขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดานะกับเรื่องนี้ แต่ว่าผมพอเข้าใจอยู่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ธรรมดา เพราะเนื่องจากว่าการวางเนื้อเรื่องจากจุดแรกไปยังจุดสุดท้ายนะฮะถือว่ามันมีความแบบเรียงลำดับขั้นตอนที่มันมีความ hype เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันเติมเต็มให้เราแบบว่ารู้สึกอินไปกับเรื่องราวของตัวละครเอกอินไปกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตภายในเรื่องอะไรประมาณเนี้ยซึ่งยอมรับเลยว่าทั้งโทนการกำกับเพลง sound ประกอบ งานภาพงานศิลป์แอนิเมชันคือทุกอย่าง top form A game แบบบ้าคลั่งมากเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าอันนี้กะจะมาเอาแชมป์ในสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมาครองแบบกระแสในซีซั่นนี้เลยหรือเปล่าอย่างที่หลายคนพูดไป แต่ผมก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งตรงที่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะเชิงแบบครองกระแสรายซีซั่นหรอกจากที่เราไปอ่านๆมานะผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบว่าอาจจะอยู่ top บนๆของซีซั่นในเรื่องราวของความหนักแน่นของการเขียนเนื้อเรื่อง และการเปิดตอนแรกที่มีความลุ้นและ hype มากๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่เชิงแบบ ครองกระแสได้แบบว่าโอ้โหทุกซีซั่นเนี่ยมันจะต้องมีแบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมาครองกระแสซีซั่นแล้วก็แบบทำให้คนว้าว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 อะไรตลอด แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าในซีซั่นนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีทั้ง86 วีวีฟัวลาไอซองแล้วก็โกนหนวดนะฮะ ซึ่งทั้ง 3 เรื่องเนี่ยมันก็สามารถครองกระแสซีซั่นได้อยู่ แต่ถ้า Fumetsu no Anata e จะมาครองด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ยังคงไม่เทียบเท่าขนาดนั้น เพราะว่าในส่วนของเนื้อเรื่องของ Fumetsu no Anata e เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีความ hype ก็จริงเนื้อเรื่องมันดีก็จริง แต่ว่ามันก็อาจจะค่อนข้าง underrated นิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าไม่ได้ตามกระแสของแอนิเมะเรื่องนี้มาจากมังงะมาก่อน ก็อาจจะมองว่าเรื่องเนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันมาช้ามากที่สุดในซีซั่น เพราะฉะนั้นการที่เรื่องเนี้จะครองกระแสเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะฮะ ก็อันนี้คือความคิดของผมนะ ต่อแล้วกันสำหรับเนื้อเรื่องนะก็เป็นเรื่องราวที่แบบพระเจ้าจะทดสอบสิ่งมีชีวิตที่ผันแปรไปตามธรรมชาติของโลกจนเราเนี่ยได้ไปจับเอาสิ่งมีชีวิตเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยมาอาศัยอยู่บนโลก เขาเนี่ยได้เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบคล้ายๆแบบสิ่งมีชีวิตทดลองที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อแบบทดสอบมนุษย์อะไรประมาณนั้น สิ่งมีชีวิตที่ตายเนี่ยจะสามารถลอกเลียนแบบสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้นะฮะแล้วก็สิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยก็จะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะแล้วก็มีการเขียนไอเดียเรื่องราวแนว Survival เอาชีวิตรอด Adventure ท่ามกลางพายุหิมะท่ามกลางขั้วโลกใต้ที่หนาวเหน็บที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความโดดเดี่ยวอ้างว้างนะฮะ ซึ่งยอมรับเลยว่าเป็นการเปิดเรื่องที่แข็งมากๆแข็งที่สุดในซีซั่นในสปริงที่แบบผมดูมาแล้วผมดูแล้วผมรู้สึกอินไปกับตอนแรกจริงๆ ปกติการเขียนเรื่องแบบแนวดราม่าเนี่ยถ้าเนื้อเรื่องตัวเองไม่หนักแน่นนะฮะมันจะตามไปด้วยปัญหาที่เรียกว่าพล็อตเรื่องมันอ่อนแอนะฮะแต่เรื่องนี้ทั้งเนื้อเรื่องแข็งและพล็อตเรื่องมันมีความน่ากินใจและมันมีความใส่ dynamic ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกติดและผูกพันกับเรื่องราวตั้งแต่ตอนแรกได้ แล้วมันทำให้เรา hype แบบเฮ้ยกูอยากดูตอนต่อไปว่ะเฮ้ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อวะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยมันปูมาเป็นประมาณแบบอนิเมะทีวีซีรีส์รายตอนใช่ป่ะแต่ว่าภายในเรื่องหรือแก่นเรื่องหรือว่าการเรียบเรียงเรื่องราวของมันอ่ะมันเป็นในรูปแบบของอนิเมะ movie จบภายในตอนเว้ยซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเรื่องเนี้ยทำเป็นอนิเมะ the movie 1ชั่วโมงจบอะเรื่องเนี้ยอาจจะมีโอกาสในการสร้างเนื้อเรื่องที่มันมีความน่าตื่นเต้นตั้งแต่ต้นจนจบได้ดี แต่ถ้ามันเป็นทีวีรายซีซั่นเนี่ยผมมองว่าการที่มันรีบเปิดเรื่องราวแบบว่าให้มันมีความ hype ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยแล้วในช่วงหลังๆเนี่ยมันอาจจะธรรมดาไปเลยมันอาจจะทำให้รู้สึกแบบว่ากลายเป็นความน่าผิดหวังประจำซีซั่นได้ส่วนหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้ hype ได้ในช่วงหลังเนี่ยไอช่วงตรงกลางๆก็อาจจะมีปัญหาได้ส่วนหนึ่งซึ่งผมมองว่าการพยายามจะเปิดเรื่องให้แบบว่ามันมีความ hype น่าติดตามในช่วงแรกมันเป็นเรื่องดี แต่ถึงจุดนั้นน่ะถามจริงว่าจะสามารถรักษาเส้นเรื่องที่แบบว่ามันสามารถขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันสามารถขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆตลอดซีซั่นได้ปะล่ะนั่นแหละก็ต้องรอลุ้นกันกับตัวของ Fumetsu no Anata e นะฮะซึ่งยอมรับว่าเรื่องนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตอนดูเมส the Beast ผสม Vinland Saga นะครับเปิดเล่าเรื่องราวไล่อารมณ์จากจุดแรกไปจนจุดสุดท้าย แล้วดึงดราม่าไปจนสู่บทสรุปที่เราไม่สามารถหาคำตอบและเราต้องไปตีความอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจับตามองมากไม่ว่าจะกระแสของนักรีวิวก็ดี ห กระแสของคนอ่านมังงะก็ดี หรือว่ากระแสของคนที่เริ่มมาดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ดีนะฮะ หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องเนี้ยเปิดเรื่องมาได้ดีและน่าสนใจมากๆ และเราหลายๆคนเนี่ยก็จะรอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าเรื่องราวของ Fumetsu no Anata e จะจบลงยังไง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกับการดูในตอนแรกของผมนะฮะ โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นเราจะเข้าไปสู่ช่วงสรุปและให้คะแนนกันเลยดีกว่า โอเค เราก็มาสู่กันกับหน้าให้คะแนนของ MAL กันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ กับทั้งสองเรื่องอย่าง Fumetsu no Anata e และบ้านบ้าหรือว่า Shadow House นะฮะซึ่งสร้างโดย Cloverworks และ Fumetsu no Anata e โดย Brain Blaze นะฮะผมไม่แน่ใจว่าค่ายนี้เคยทำผลงานอะไรมาบ้างนะ อ๋อ โทนาริคุง อุ้ย บากาโน่ อ๋อ บัตลาดเอ้ย แต่ละเรื่องก็เจ๋งนะ ก็ใช้ได้นี่หว่า นะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผลงานเรือธงเลยปะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะให้ทั้ง 2 เรื่องนี้ทั้ง Shadow House นะฮะ แล้วก็ตัวของ Fumetsu no Anata e ที่คะแนนเท่าไหร่ เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าเป็น Shadow House เนาะ Shadow House เนี่ยผมเข้าใจอยู่ว่า Shadow House อ่ะเป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันยังไม่ได้ปูอะไรออกมาเยอะแยะ มันยังเป็นเพียงแค่เรื่องราวแบบ Slice of Life Shonen Supernatural อะไรประมาณนี้ที่แบบว่าอาจจะเป็นเรื่องราวแบบ Mystery ที่แบบว่ามีเพียงแค่เรื่องราวปูการใช้ชีวิตของตัวละครภายในเรื่องไปเรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวความลับอะไรต่างๆนานามากมายเท่าไหร่ ก็ดูเป็นแบบแนว Healing Slice of Life แบบปกติภายในเรื่องนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่มีปัญหาคือการเล่าโทนหรือว่า foreshadowing ของเรื่องในบางส่วนเนี่ยผมมองว่าการเปิดบางอย่างมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็การเล่าเรื่องในบางส่วน หรือว่าการใส่โทนในบางส่วนก็อาจจะยังค่อนข้างที่จะแปลกๆนะฮะ ยังเป็นแบบว่าโทนมืดผสมกับโทนสว่างที่มันยังขัดเกลากันได้ไม่ค่อยลงตัวมากมายนะกับผลงานตัวของ Shadow House ก็ถ้าให้เทียบกันสำหรับเรื่องที่ผมพอจะเทียบได้ในสเกลของความเป็น Mystery ก็คือเรื่อง Yakusoku no Neverland หรือว่า Yakusoku หรือว่า Promise Neverland นะฮะในภาคแรกที่แบบว่าอาจจะปูเรื่องราว ปูความลับ ปูความน่าสนใจมาได้ แต่ว่าอย่างแน่นอนอย่างที่เรารู้กันว่า เรื่องนี้ต่อให้เป็น type mystery หรือว่าเรื่องราวของความลับเหมือนกันเนี่ย แต่ตัวของ Shadow House เนี่ยอาจจะมีการเปิดเรื่องมาได้แบบว่าไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ เป็นเรื่องแบบประมาณธรรมดาธรรมดานะครับผมอาจจะเอียงไปกระแสที่แบบมองว่าเรื่องนี้มันก็ดีก็จริงในเรื่องราวของงานแอนิเมชันการกำกับสไตล์อะไรต่างๆนานาแต่ผมมองว่าการนำเสนออะไรต่างๆนานาหรือว่าการใส่เรียบเรียงเรื่องราวองค์ประกอบต่างๆ หรือว่าการจัดเรียงลำดับขั้นตอนเนี่ยผมถือว่า Shadow House เนี่ยยังเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะธรรมดาอยู่นะฮะ ซึ่งคะแนนที่ผมจะให้อยู่ที่ประมาณแค่ 6 นะฮะ ผมอาจจะไม่มองถึง 7 นะ เพราะว่า คืองานแอนิเมชันดีก็จริง แต่เรื่องราวของการนำเสนอถือว่าค่อนข้างเรียบง่าย สบายๆ จนบางทีรู้สึก มันไม่ได้แบบว่าทำให้เราลุ้นกับไอ้ส่วนของความลึกลับในเรื่องราวของบ้าน Shadow House ตรงนั้นน่ะ เราไม่ได้อยากรู้ว่าไอ้ตัวของตระกูล Shadow House กับตัวของน้องเคสของเราเนี่ยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ แต่เราอยากแค่รู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนทั้งตุ๊กตากับตัวของน้องเคสเนี่ยเป็นยังไง เราแค่ไม่ได้สนใจความลับแต่เราแค่สนใจเรื่องราวของความสัมพันธ์แค่นั้นแหละ ก็คือเรื่องราวของตัวของ Shadow House นะฮะ ก็อยู่ที่ 6 คะแนนก็ประมาณนั้น โอ้ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Fumetsu no Anata e นะครับ ให้กันเหลือเกินเรื่องนี้ยอมรับจริงๆนะ เปิดมาตอนแรกได้คะแนนพุ่งไปถึง 8.72 ก็เหรอ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น จากที่ตอนแรกผมดูไปแค่ประมาณ 8.66 ใช่ไหมตอนดูตอนแรก แต่กลายเป็นว่าครั้งนี้ 8.72 แทบจะเกือบขึ้น 9 เลยนะ เรียกได้ว่าเปิดตัวซีซั่นแรก เปิดตัวตอนแรก เปิดประกาศนามครั้งแรกได้ตั้งที่ 37 ของ MAL อ่ะ โอ้โห แล้วผู้ชมก็ประมาณ 145,000 ไม่ธรรมดาเนี่ยเรื่องเนี้ย โอ้ยน่าจับตามองสุดๆเลย แล้วคุณก็ลองมาดูนะ ว่าทำไมผมถึงได้บอกว่ากระแสเนี่ยค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางที่ชอบเรื่องนี้ แล้วนักรีวิวส่วนใหญ่ค่อนข้าง hype กันมาก เราจะได้เห็นแบบตำนานเหมือนกับตอนไอ้นี่ว่าวะปิงปอง The Animation อะไรเงี้ยที่บอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยอาจจะสามารถแบบเปิดตอนแรกมาได้สุดยอดขนาดนี้ แต่ตอนจบอาจจะ hype กว่านี้อะไรเงี้ย เพราะอย่าลืมว่าเรื่องเนี้ยมี2 quarter นะครับ มีประมาณ 20 ตอนนะ ซึ่งถ้าเปิดมาก็เทียบเท่ากับตัวของ Vinland Saga เลยที่แบบว่ามี2 quarter ซึ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังใช่ป่ะ น่าสนใจนะ ผมก็มองว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่แปลกที่จะมีคน hype เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบเปิดเป็นประกาศนามในการเดินทางของตัวของน้องพระเอกของเรา แล้วก็ตัวของสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าส่งมาทดสอบอะไรประมาณเนี้ย ยอมรับว่าเรื่องเนี้ยกระแส มันมีคนชอบมาตั้งแต่ตัวของมังงะแล้ว แล้วพอมันเป็นแอนิเมะเนี่ยก็ยิ่งทำให้ภาพมันสวยยิ่งขึ้น มันยิ่งมีการ adaptation ที่มันดูแบบ มีความลื่นไหล มีความขัดเกลามาเป็นอย่างดีจนบางทีรู้สึก ไอ้เรื่องเนี้ยผมมองว่ามันอยู่ในสเกลระดับ movie นะ มันไม่เชิงเป็นสเกลของการเล่าเรื่องแบบเป็นทีวีซีรีส์อ่ะ เพราะถ้าคุณเคยดูอนิเมะแบบแนวทีวีซีรีส์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ายกตัวอย่างตัวของ movie ผมจะยกเรื่องของไซโยอาสะหรือว่า ไอ้ท้องฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบว่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเปิดมาเป็นเรื่องราวของโลกสงครามอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งไซโยอาสะมันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวโดยผ่านตัวของคุณแม่มาเคลียซึ่งจะเป็นตัวละครที่แบบว่าตอนแรกเขาก็ทำงานอยู่เพียงแค่ภายในไอเนี่ยปราสาทลอยฟ้าอะไรของเขาอะแหละ แล้วจู่ๆเขาก็เกิดอยากจะมา ลงมาสถิตแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่ในโลกมนุษย์อะไรต่างๆนานาก็ว่าไป หรือแม้แต่ตัวของการเดินทางอย่างตัวของมูชิชิ มูชิชิก็จะเป็นการ เล่าถึงเรื่องราวของกินโกะที่เดินทางตามหาดาบของเขาไปเรื่อยๆนี่แหละ มันก็จะเป็นเรื่องราวแบบแนว Slice of Life แต่ว่าไอ้เรื่องนี้อาจจะเป็นกิมมิคของการผสม Supernatural ผสมแฟนตาซีนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องราวของการตามหาวัตถุโบราณของตัวของมูชิชิมากกว่า อย่าง Made is the Beast เนี่ยก็จะมีการเรื่องราวเอาเรื่องราวของโลกไซไฟผสม adventure แล้วก็มีกิมมิคดราม่าที่อาจจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับตัวของ Fumetsu no Anata e แต่ Fumetsu no Anata e สิ่งที่มันทำได้แข็งคือเรื่องราวของการปูดราม่าในตอนแรก คือเรื่องราวที่ผมบอกว่ามันแข็งอ่ะมันคือจุดของความดราม่าของเรื่องเว้ย คือปกติเรื่องของแนวการเดินทาง แนวการเข่นฆ่าล้างแค้นอะไรต่างๆนานาเหมือนกับตัวของวิลาซาก้าเนี่ย ถ้าเรื่องเปิดมาตอนแรกแล้วมันไม่แข็งหรือว่ามันยังไม่ได้เก็บความลับอะไรได้ดีเนี่ย เรื่องเนี้ยก็อาจจะเสียต่อไปก็คือส่วนของพล็อตเรื่องพอพล็อตเรื่องเสียปุ๊บก็จะไปเสียของส่วนของการกำกับ ถ้าการกำกับไม่รู้เรื่องอีกก็จะกลายเป็นว่าเรื่องนี้อาจจะพังได้ แต่ทุกอย่างทุกองค์ประกอบของตัวของ Fumetsu no Anata e สามารถทำให้เราได้เข้าใจว่า เรื่องราวของ Fumetsu no Anata e มันเป็นเรื่องราวของความดราม่าโชเนนการผจญภัยที่แบบว่า เราเนี่ยจะได้ติดตามเรื่องราวของปกรณามของตัวละครเอกของเราเนี่ยที่เขาเนี่ยเริ่มจากจุดที่แบบว่าต้องอยู่ตัวคนเดียวภายในเมืองพายุหิมะ ตรงนี้ แล้วเขาก็ต้องพยายามใช้ชีวิตในรอดในแต่ละวันแต่ละวันจนแบบ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องราวของการผันแปรไปตามธรรมชาติ อาจจะมีเรื่องราวของ supernatural มาเกี่ยวข้องด้วยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นในภายหลังที่แบบว่า เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างรวมไปถึงเราอาจจะได้เห็นแบบสิ่งมีชีวิตที่จากเริ่มต้นไม่มีความคิดจนกระทั่งเขาเริ่มมีความคิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาสามารถที่จะ เข้าใจในสิ่งที่มนุษย์พยายามจะสื่อสาร พยายามที่จะใช้ชีวิตรอดในตรงจุดจุดนี้ แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการถ่ายทอดเรื่องราวของการเดินทางของเด็กคนหนึ่ง การเดินทางของสิ่งมีชีวิตที่ลอกเลียนแบบสิ่งมีชีวิตที่ตายไป ให้กลับมาฟื้นคืนมีชีวิตและได้สามารถเรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตและเข้าถึงแก่นแท้ของการมีชีวิตที่แท้จริงได้ ยอมรับว่า Fumetsu no Anata e เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่แปลกว่าใครหลายคนจะให้ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมใครหลายคนจะชอบเรื่องราวของเรื่องนี้ และผมไม่แปลกใจด้วยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้ 10 เต็ม 10 10 เต็ม 10 10 เต็ม 10 ในความคิดของใครหลายคน แต่สำหรับผมสำหรับเรื่องนี้ผมมองว่ามันเจ๋งก็จริง แต่ผมก็มองว่า มันค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องรอดูต่อไปว่ามันจะรักษาเส้นเรื่องของมันได้ไหม ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมกลัวอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าเรื่องของ Fumetsu no Anata e เนี่ยปูมาให้มันมีความไฮตั้งแต่เริ่มต้น แล้ว ช่วงกลางๆล่ะ มันจะยังคงมีความ hype ตรงนั้นอยู่ไหม เราต้องดูไปสัก 2-3 ตอนก่อนเราถึงจะเข้าใจในแก่นของตรงเนี้ยว่าไอ้เรื่องราวของตรงเนี้ยมันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน เป้าหมายของเรื่องคืออะไร ซึ่งตอนแรกผมจะยังไม่ให้ 10ละกัน ถึงแม้ว่าผมจะชอบเรื่องนี้ อาจจะดูเชียร์เรื่องนี้ แต่ว่าผมก็ยังคงจะให้ 9 เพราะว่าผมยังมองว่าเรื่องเนี้ย ยังคงต้องรอดูก่อนว่าเส้นเรื่องของเรื่องนี้จะเป็นยังไง อาจจะดูไปสัก 2-3 ตอน ถ้า 2-3 ตอนดีขึ้น ผมก็อาจจะปรับคะแนนให้ถึง 10 เลยก็ได้นะ อาจจะกลายเป็นอนิเมะม้ามืดประจำซีซั่นที่ผมอาจจะเชียร์มากที่สุดเลยก็ได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ก็ประมาณนั้นละกันกับตัวของ Fumetsu no Anata e แล้วก็ตัวของ Shadow House นะฮะ จะเป็นอย่างไรก็น่าติดตามกันทั้งคู่นะฮะ เรื่องนี้ก็ดูเป็นแนว Slice of Life ชิลๆเรื่องนี้ก็อาจจะมองเป็น สิ่งที่คนหลายคนหรือว่านักรีวิวหลายท่านเนี่ยจับตามองกันมากที่สุด ก็รอดูกันต่อไปฮะกับตัวของ Fumetsu no Anata e แล้วก็ตัวของ Shadow House ก็ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับความรู้สึกหลังดูจบของทั้งสองเรื่องทั้ง Shadow House และ Fumetsu no Anata e นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าทั้งสองเรื่องก็มีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวของ Fumetsu no Anata e อาจจะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนเนี่ยจับตามองกันมากที่สุดในซีซั่นสปริง 2021 นี้เลยก็ว่าได้ เรื่องราวของชายหนุ่มผู้พยายามก้าวต่อไปท่ามกลางโลกที่โหดร้ายนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็รอติดตามกันดูแล้วกัน ส่วนในวันพฤหัสนี้ผมขอแจ้งใหม่นิดนึงนะ เพราะว่าตอนแรกผมกะจะเป็นวันพุธแต่พอดีว่ามีแขกรับเชิญเข้ามาในรายการนะว่าเขาอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวของผู้กล้าฮิวนะผมก็เลยเชิญคุณไตเติ้ลเอ็กวอร์มานะฮะก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันอีกทีก็ประมาณช่วง บ่ายๆ น่าจะบ่ายๆนะใช่ไหมประมาณวันพฤหัสนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันกับการรีวิวอนิเมะผู้กล้าฮิวแล้วก็คุยเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับตัวของผู้กล้าฮิวนะฮะก็ประมาณนั้นกันสำหรับวันนี้ผม Amasura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับความรู้สึกหลังดูจบครั้งหน้า ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะเสริมอะไรก็สามารถเสริมไว้ด้านใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าอยากจะพูดอะไรหรือว่าติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ผม Amasura ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย